โอ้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  พี่เอลเปียกแล้วเอ็นพี่เอลเปียกแล้ว
ผมไม่เกี่ยวเลย
พี่เอลเปียกแล้วจัดการพี่เอลเลยฉีดพี่เอลเลย
ผมไม่เกี่ยวค่ะ
ฉีดพี่เอลเลยเอ็นครับ สู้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  ตุ้มตามตุ้มตาม โอ้ระวังหล่นระวังหล่นครับ
เขาไม่อยากกินมาใหม่ใช่ไหม
เขาเพิ่งทาสีใหม่อ่ะ น้อง ปู่เพิ่งทามาใหม่อ่ะ
ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นตรงนี้หรอกครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันตกใส่ครับ ไปตรงอื่นครับเดี๋ยวตกใส่เดี๋ยวมันตกใส่ เดี๋ยวมันตกใส่อันตรายครับ วีฝนตกเฮ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ผิว แม่ค่ะ ไปหันกล้องตรงนี้
พี่เฮลคุณแม่ถ่าย
ค่ะ ก็ไม่ลงไหนเลยไม่ใช่เหรอคะ
แล้วลงอยู่ลง YouTube
อ้าวจริงเหรอ
ลงเฟซลงเฟซเลย ลง
ตอนไหน พอนี้มาลง
อ้า
สู้กัน อาจจะว่าจะบอกกัน
แม่ไม่เกี่ยวเอ๊ะแม่ไม่เกี่ยว
อาบน้ำค่ะทั้งคน ทั้งสามคนไปแล้วค่ะ
เอ็นจะมาล้างอะไรให้ปู่แล้วของปู่ไปไปไปล้างโน้น
ไอ้
พี่เอาปิดน้ำ พี่เอาปิดน้ำ เป็นครับเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นไปทางนู้นครับเป็นครับไปตรงนู้นครับไปเลยไปฉีดพี่เอลเลยไปฉีดพี่เอลเลยไปฉีดพี่เอลเลย อ้าย ยุงเหรอเนี่ย เอ็นครับ ดูดูดู พี่เอลใส่ยางหนีแล้วพี่เอลใส่ยางหนีแล้ว พี่เอลใส่ยางหนีแล้วพี่เอลใส่ยางหนีแล้ว พี่เอลไปเล่นแล้วพี่เอลไปเล่นแล้ว เอ็นเปียกแล้ว เอลโดนตาแล้วพี่ค่ะพี่เอล สงครามแย่งน้ำพี่เอลเข้าตาหมดแล้วค่ะพี่เอล
เอ๊ะดูนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ